สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ ตำลาวนะคะ ตำลาวพัฒนานะคะ เจ้าแม่มาแล้วนะคะ สูตรของหลานนะคะ หมานเฮงปังกันมากเลยนะคะ โอ้ เด้งอีกแล้วค่ะ 70 เหมาอีกแล้วนะคะ 70 เจาะเข้า 72 ด้วยนะคะ เกือบแตก 4 ตัวนะคะ เกือบแตก 4 ตัวเลย พลาดแค่ปะตัวเดียวเนาะ แต้มหนึ่งนะคะ แต้มสูงไปนิดนึงนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีกับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ เสียงดังฟังชัดไหมนะคะ สูตรไหนเข้านะคะ ดีใจด้วย สูตรไหนหลุดขออภัยนะคะ สูตรที่ได้มานะคะ มาจากการคำนวณทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ ทุกท่านทุกอาจารย์เลยนะคะ ทำเต็มที่สุดความสามารถแล้วนะคะ ก็พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ชอบไหมนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตาม ไม่ชอบก็ไม่ตาม ปล่อยผ่านได้เลยนะคะทุกคน สูตรหลานนะคะ เต็มๆ นะคะ 70 นะคะ เหมาเลยนะคะ บนล่าง เสียดายที่ไม่มี 8 นะคะ ถ้ามี 8 ปุ๊บเรียบร้อยเลยค่ะ 7208 เนี่ย อันนี้มัน 7209 แต้มเดียวเองทุกคน เกือบได้เฮกันอีกแล้วล่ะค่ะ เกือบรวยจริงๆ นะคะ โอ้ย ถ้าแตกสี่ตัวนี่เงยโต๊ดไปสั่งเถอะเนาะ จะจัดไว้ค่ะ จับตามองไว้นะคะ น่าเสียดายมากๆ เลยนะคะ น่าเสียดายมากๆ 7209 นะคะ 7209 ออก 7 เอ้ย 0827 นะคะ ทุกคน อ่ะ มาดูตัวเจาะตัวเด่นนางนะคะ เรียบร้อยค่ะ 72 นะคะ เต็มๆ นะคะ 72 ก็เจาะเข้า 72 ไปนะคะ แล้วก็ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นตัววิ่งรูดนะคะ เรียบร้อยเด้งเลยนะคะ ทุกคน เด้งมากๆ นะคะ เด้งดึงดังดึงดังดึงดังเลย เอาได้กันไหมเนาะ เอารายงานตัวเบิ่งก่อนดูได้อยู่บ่ค่ะ เจ้าแม่จะได้พาหมานพาปังพาเฮงอีกนะคะ แต่ว่าเจอเลขแล้วนะคะ อุ้ย แม่นอยู่บ่ เห็นเลขแอดก็ตกใจเอาแล้วนะคะ รอดูนะคะทุกคน รอดูนะคะ นี่นะคะ 72 นะคะ เจาะเข้า 72 ที่แรกแอดนึกว่า 02 จะมานะคะ 02 จะมาเนาะ แต่ว่า 76 79 นี่ก็สวยสวยเผื่อ ทำไมเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยออกเลขเก่าเลยเนาะ นะคะ ก็เข้าไปที่ 72 นะคะ นี่วินก็เข้าไป 72 เนาะ วินเข้าไป 72 นี่ก็ 720 นะคะ เอ้ย เกือบ ถ้ามี 8 ตรงนี้นะคะ โอ้ ทนายทุนลงทุนนี่เรียบร้อยเลยนะคะนี่ นายทุนวะ <laughs> ดูซีรีส์เยอะ โอ๊ย ขออภัยค่ะทุกคน ตายแล้ว สติสตังค์ฉันนะคะ ก็ <laughs> มีฮอดนายทุนบาดนี้ โอ๊ย ตายแล้วนะคะ บนล่างนะคะ สูตรของหลานนะคะ บนล่างไปกลับนะคะทุกคน เอาเบิ่งเป็นอันเฮฮาปาร์ตี้ไปเด้อค่ะ แอดไม่อัดคลิปใหม่นะคะ โอ้ย แอดสิหลับอีหลีค่ะ เขาเรียกว่านั่งหลับในหรือเปล่านะคะ ไม่รู้พูดอะไรไปบ้างนี่ โอ้ ตายแล้ว เอา สะดุ้ง สะดุ้งตกใจนะคะ คำว่านายทุนเมื่อกี้ คือนายทุนมาแต่ไสน้อ ว่าซั่น เขาก็ดูซีรีส์เนาะ นายทุนเขาชอบลงทุนเกี่ยวกับพวกดาราเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ตายแล้วข้อย <laughs> เอานี่นะคะ 870 นะคะ 827 นะคะ เข้าไปที่ 72 บนนะคะ ให้ 720 นะคะ มา 827 นะ สู้กันต่อ สู้กันใหม่นะคะ เกือบแตกสี่ตัว เลขติดบนล่างนะคะ เลขติดบนล่างนี่จับตามองเลยนะคะ เลขติดบนล่างนางปังมากๆ ทุกคน บนล่างด้วยสูตรเก่า นี่สูตรนี้ไปกลับนะคะ ปังมากๆ เลยนะคะ เอามาดูงวดนี้นะคะ เอาแล้ว เอาแล้ว เห็นหรือยังนะคะ เห็นกันหรือยังคะ 36 ค่ะทุกคน 36 มันสิแม่นอยู่บ่คะ 36 นะคะ นางให้แล้ว เอามาแล้วบ่ค่ะ หรือจะยังไงนะคะ ถึงวาระถึงดิถีขึ้นปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยบ่ จะมาแล้วบ่ค่ะ 36 นะคะ 36 แอดเห็นแอดก็ยัง เฮ้อ มันแม่นบ่เฮ้ย ว่าซั่น สงสัยจะมาแล้วหรือเปล่านะคะ เบาๆ เด้อ แต่ว่านะคะ สงสัยจะมาแล้วนะคะ สงสัยก็สิมาตั๊วให้เนาะ ช่วงนี้นางปังนะคะ ก็ขอให้ปังนะคะ ขอให้เด่นเด้งๆ นะคะ เด้งๆ สายรูดเท่านั้นที่รอดนะคะ บางงวดก็รูด เจาะนะคะ เจาะมันก็เข้างวด ถ้ามันเจาะเข้าเรื่อยๆ มันก็ดีละค่ะ แต่ว่าขอแค่เด่นเข้านะคะ บางท่านเนี่ยเข้าเด้งๆ อย่างเงี้ยเนาะ บนล่างนะคะ โอ้ย เป็นตะหลูดอยู่เด้ ถ้าเข้าเด้งๆ เนี่ย มันก็เลิศอยู่เด้ล่ะค่ะ 36 นะคะ งวดนี้ให้ไป 36 ถืกใจอีซอยนะ เสียดายไม่มี 7 นะคะ ไปยืม 7 งวดก่อนของนางมาใส่ได้ไหมคะ เอา นี่ให้ดูตัวสถิติก่อนนะคะ เริ่มเดินแล้วนะคะ เริ่มเดินแล้ว ขอให้เดินยาวนะคะ อย่าหลุดเด้อ ขอให้เดินยาวนะคะ วันศุกร์อีกหนึ่งวัน สู้เขาลูกนะคะ วันศุกร์อีกแค่วันเดียวนะคะ สายรูด สายรูดขอเด้งอีกแน่ว่าซั่น เด้งนะคะ สองงวดติดฉ่ำๆ เลยนะคะ เดี๋ยวติดกัน เด้งนะคะ งวดนี้ก็เด้งเนาะ 92 นะคะ บนล่าง 3 เด้ง 4 เด้งก็ว่าไป เอาติ๊กสองเด้งก็พอค่ะ เอามาดูตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะของสูตรหลานนะคะ มาแล้ว แอนแอน โอ้ แต่ว่าเลขติดนางเลิศมากเลยนะคะ เหมาหมดเลยนะคะ บนล่างนะคะทุกคน สูตรของหลานนะคะ งวดประจำวันที่ 9 นะคะ พฤษภาคม 2568 นะคะ ซึ่งเป็นวันศุกร์นะคะ สูตรหลานนะคะ เป็นสูตรบนสูตรล่างนะคะ ไปกลับเลยนะคะ เด่นนะคะ 36 นะคะ 36 นะคะ ถึงเวลามันจะมาแล้วหรือเปล่านะคะ 36 นะคะ เอ้า มีใครเด่น 3 บ้างไหมเนาะ 36 นะคะ แต่ว่างวดก่อน 07 นางที่แรกก็เหมือนเงียบๆ เด้เนาะ 36 นะคะ 36 ทุกคนนะมาดูตัวเจาะนะคะ 38 39 35 32 นะคะ 36 68 69 65 62 แล้วก็ 63 นะคะ 3 ตัวบนนะคะให้ไปที่ 386 นะคะ 396 653 แล้วก็ 632 ค่ะ วินนะคะ 982 356 นะคะ ชุด 4 ตัวนะคะ 3658 นะคะ ถูกใจอีซอยนักกว่าตี อู้ถูกใจเดี๋ยว 32 ค่ะ 32 35 39 อุ้ย39นี่คืองามแท้อุ้ยมันจะมาจริงๆไหมทุกคนมันถึงเวลามาแล้วหรือยังนะคะร้านให้ 36 แล้วนะคะ 36อภินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ เอาจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนจะเป็นยังไงอ่ะนี่นะคะ ตามนี้เลยค่ะแคปนะคะ เอามาดูกันเลยนะคะ เลขติดบนล่างของนางนะคะให้ดูหลักร้อยก่อนละกันนะคะ เอาหลักร้อยไว้สันเด่นบนนะคะ เอาเด่นบนงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะคะ หลุดเอาไปทำเป็นเด่นได้เลยนี่สูตรนาง เด่นนะเข้านะคะ ถ้าเป็นบนล่างแต่ถ้าบนหลุดค่ะหลุดหลุดรุ่ยริ่งเลยลุ่งริ่ง8925นะคะ งวดนี้เด่นบนนะคะแคปลองดูนะคะ ลองดูแต่ว่าน่าสนใจเลยเป็นเลขติดบนล่างนะคะ แต่ละก็ลูกสูตรเจาะเดี๋ยวบนก็กลับมาเดินนะคะ ก็คือบรรทัดสุดท้ายแล้วเราจะขึ้นหน้าใหม่แล้วนะคะ วันศุกร์นี้นะคะ วันที่ 9 นะคะ พฤษภาคม 2568 นะคะ ทุกคนเด่นบนของสูตรหลานนะคะ หลักหน่วยหลักสิบเน้นและย้ำนะคะ หลักหน่วยหลักสิบเท่านั้นนะคะ 8925 นะคะ 8925 ค่ะทุกคนแคปแล้วเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ มาดูกันต่อเลยไฮไลท์ไฮไลท์ของช่องนะคะ ว้าวมันคือปังเถอะ เอาแล้วนะคะน่าตัดสินใจอยู่นะคะน่าตัดสินใจอยู่ค่ะของนางนะคะงวดวันที่ 9 นะคะ พฤษภาคม 2568 นะคะ มาแล้วนะคะ เลขติดบนล่าง 306 ค่ะทุกคนเอาแล้วเอาแล้ว 306 ค่ะชนกันแล้วนะคะ 3 กับ 6 นะคะ ตอนนี้ชนกัน 3 กับ 6 ที่สูตรเจาะตัวเด่นของนางนะคะ ที่สูตรเจาะเลยนะคะนี่ที่สูตรเนี่ย306อ่ะแคปค่ะ 306 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แคปแล้วเนาะนี่นะคะ ทุกคนแคปแล้วนะคะนี่แคปแล้วก็ตามนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ขอให้ FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ ติดตามแนวทางไหนก็ดีนะคะ ขอให้หมานหมานปังปังกันทุกแนวทางนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนโชคดีค่ะ